สวัสดีค่ะครูมูลนะคะ อยู่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดนครสวรรค์ครูมูลสอนอยู่ห้องเรียนคู่ขนานสำหรับบุคคลออทิสติกโรงเรียนวัดหนองปิงค่ะ คลิปที่ผ่านมาครูมูลได้สอนการท่องสูตรคูณแม่3กันไปแล้วนะคะ แต่มาวันนี้ครูมูลจะมาสอนการท่องสูตรคูณแม่4โดยใช้วงล้อสูตรคูณหรรษากันค่ะ ก่อนที่เราจะไปท่องสูตรคูณแม่4กัน เรามาเรียนรู้วิธีการใช้วงล้อสูตรคูณหรรษากันก่อนนะคะ
วิธีการใช้สื่อ หมุนแกนเล็กให้ตรงกับแม่สูตรคูณที่เราต้องการทราบ โดยแกนเล็กมีเลข 2 ถึงเลข 12 ค่ะ จากนั้นหมุนแกนใหญ่แม่สูตรคูณที่เราต้องการทราบคำตอบ โดยแกนใหญ่มีเลข 2 ถึงเลข 12 ค่ะ แล้วเปิดช่องกระดาษคำตอบจะได้คำตอบที่เราต้องการค่ะ มาเริ่มกันเลย
4คูณ1เท่ากับ4 4คูณ2เท่ากับ8 4คูณ3เท่ากับ12 4คูณ4เท่ากับ16 4คูณ5เท่ากับ20 4คูณ6เท่ากับ24 4คูณ7เท่ากับ28 4คูณ8เท่ากับ32 4คูณ9เท่ากับ36 4คูณ10เท่ากับ40 4คูณ11เท่ากับ44 4คูณ12เท่ากับ48 ประโยชน์ของคลิปนี้นักเรียนสามารถจำและท่องสูตรคูณได้ถูกต้อง ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ เช่น บวก ลบ คูณ หาร ฝึกการสังเกตและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ครูมูลขอฝากให้ผู้ปกครองเปิดคลิปนี้ให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณแม่สี่บ่อยๆด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ครูมูลขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ